เป็นนิทานพื้นบ้านเออมีแต่ลูกหลานๆมานั่งกองฟืนกองไฟ
ครับ
มื้อนี้ สุขสันต์ นี่เรายาปลาปิ้ง ก็เป็นงานของ แม่ ใหญ่เฮาที่ล่วงลับไปแล้วคันเป็น บ้านเฮาก็เอิ้นว่าตายคันเป็นราชาศัพท์ของ ราชาศัพท์สวรรคตอันนั้นบ้านเฮาว่าแม่เฮาตายย่าเฮาตายบ้านเฮาเอิ้นจังซี่ ก็มีลูกหลานหลายผู้หลายคน
อ๋อสมมติ สมมติว่าคุณเป็นผีที่เป็นพระเอกหมอลำไง
เออมาร่วมงาน ใน งานศพของ แม่ ใหญ่เฮา
เอาสมมติว่าสมมติว่าคุณคุณจะเป็นพระเอกหมอลำไงคุณ
อย่าเลย
ไปไปบูเลยเออ
คุณคุณ คุณคุณคุณไปเรื่อยๆ
ไม่ได้เออ
คุณไปเรื่อย
กะลูกหลานทุกๆทุกคน
ผมแค่อยากคุณเล่น
บาทนี้จะเข้าได้สู่ภาวะปกตินะเข้าเรื่องเลย
แค่ผมแค่อยากคุณเล่น คุณคุณลงทางคุณหรือเปล่า
เนาะ
ไม่รู้ว่า
แบบพื้นบ้านเด้
ถ้าคุณลงทางผมคุณก็จะจะจะสู่คุณไปเรื่อยๆไม่ไม่คุณคุณไปเรื่อยๆผมแค่
เบรก
แซวคุณผมเอา ว่าคุณเป็นหนี้ไปไปรับเซ็นคุณหรือเปล่า
ทายทายไปน้ำ
สมาธินัวลุง
ทำไมคุณหยุดผมไม่ได้ไม่ให้คุณหยุด
คนร้ายหลาย
นี่
คนร้ายหลายในบ้านขามนี่เด้อบ้านขามขามเขตพิทยาคารเป็นบ้านหมู่บ้านใหญ่ๆที่หมู่เก้าหมู่สาม ผู้ใดเข้ามานี่เด้อเด้อบ่ว่าผู้แสบผู้สาวบ่ว่าลูกเล็กเด็กแดงเข้ามา ออกไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นบ้านที่ชุมชนใหญ่เป็นบ้านโอบอ้อมมารีผู้ใดออกเข้ามาแล้วบ่อยากออกเพราะว่าบ้านขามมันมีความสุข มีความสุขและมวลเฮฮาพื้นบ้าน ทุกๆคนที่เข้ามา บ้านขาม บ้านขามนี่แล้วก็กระด้านตั้งบ้านขามกันเลย ทุกคนก็เป็นตาสร้างผีบ้าก็หลายหลายเด้อเด้อเด้อดิมาสร้างผีบ้าอยู่ดิสิบสี่สิบห้าคน ก็เป็นตาทั้งตาทั้งขี่เรากาหลายอียังกาหลาย ผู้เว้าอยู่นี่ก็โอ้ยก็เป็นบ้าคือกันเป็นหัวหน้าผีบ้าตัว มันก็ต้องปราบ ผีบ้าไว้ สั่งหยุดคือหยุดสั่งยาคือยา
พี่เขาเล่าเรื่องเล่าเรื่อง
อืม
เรื่องธนาคารบ้านขาม
ไม่ต้องต่อไปเลยเขาก็พูดของเรานี่เองนี่แหละ
พี่พี่เขาพี่เขาเรียกเรียกพี่
ตั้งแต่ขอกันลำคาญลำคาญ
พี่พี่คนบ้านขามแต่ผมก็รับ
นอนอยู่เฮียนจังสี่เนาะ
ผมก็รับทราบ
เฮ้ยไปจักรถขายของขายของแลนแมงอ้อมบ้านโดยประสันโดดขายลำหยอกลำไยเนี่ย คอยสร้างแค่สร้างลำไยนี่ ลำไยครับลำไยครับ ลำไยกิโลละสิบสองบาทสองกิโลยี่สิบบาทซื้อฝากลูกฝากหลานฝากคนรักก็ได้ไหว้เจ้าก็ดี ลำไยครับลำไยเนื้อไม่มีมีแต่ในครับขายพอขายแมงอย่าง
ลำไยกันโลก
เออลำไยแมงยังมี มีแต่ในแม่เปียนวลมันแมนไปใช้แล้วกูจะไปกินอะไรเนาะ
นั่นแหละเขาเรียกใน นั่นแหละเขาเรียกใน
โอ้ย
เขาเรียกในในลำไยกันโหลก
พอสั้นเดือดรถ ขายอันสมปลาจอมสมปลาน้อยสมปลาขาวเจ สมปลาจอมมาจากเขาตบปลาซิวตัวน้อยๆก็ยังมีจากกลุ่มแม่บ้านบ้านท่าลาดพุ่นอำเภอโนนสังครับแซ่บนัวที่สุดครับขอเชิญพี่น้องมาซื้อตามสู่ตามทางอุ้ย
ก็เพื่อน
ปลาจอมสมปลาจอมสมปลาน้อยนี่นี่นะเบิ่งไปเบิ่งมาฉีกออกมามีแตะหนอนแม่เอ้ยคือขาดคือปวดแท้ว่าท่านเนี่ยโดนกัน ขี่ไปเยกไปไปไปแล้วก็รถสอบนาฬิกามาอีกมาทั้งแต่รถสอบนาฬิกาเนี่ยครับหน่วยรถซ่อมนาฬิกาครับเคลื่อนที่มาครับให้พี่น้อง
อ๋อผมรู้แล้วทำไม
ไม่ใช่นาฬิกาห้างๆนะครับลาโดวีโก้ลามอกลามาโอวีกอกวีกา
ทำไมคุณ ทำไมคุณไฟฟ้าตกมันหมด เพราะว่า
ซ่อมเดี๋ยวนี้ครับ
คุณแม่แม่ขาย
ถ้าคุณซ่อมเดี๋ยวนี้ครับห้างเดี๋ยวนี้ไปเลยนะครับ
ปลาจิ๋ว
ไม่ได้เลยเพราะมันห้างไปแล้ว
สมบัติมีจริงแล้วมือไปส่งไปเกี่ยวแล้ว
ครับพื้นบ้านของพี่น้องแน่พี่บ้ามาอีกแล้วหมดบ้านจะใส่พี่บ้าปะเบเบบู เนี่ย
ตั้ม
บ้านอีสานแต่มีเหล่าขาวเหล่าขาวเหล่าแดงที่จริงก็เชื่อเขากินไปเขาใส่ก็ซื้อเขามากคือกันนั่นแหละพี่น้องเอ
มันคำเท่าของเราไม่วาม
้ย คือคือกินถ้ากินแล้ว
มันคำเท่าเขาก็ไม่บอก
เหล่าขาวนี่ละ ยกโบกแรกก็
คำเดียวจ้อๆนี่
สั่งสั่ง
มันกินด้วย
นี่ ผมจะกิน <coughs> จะกินละเด้อนี่เด้อมันสามารถอืม
คนกินด้วย
อืมอืม อ่า อ๋อ อร่อยดี ใส่น้ำจักน้อย
ก็
มันจังสิบ่
ก็จะยามนี่กินกระเทียมกระเทียมติดเราแล้ว
มีกระเพาะ อืม อืม
นิดหน่อยนิดหน่อยนะ
เออน้ำนี่ก็ ลองลงไปแล้วก็ไข่ก็ล่ะเนาะเราก็พาลงว่า
คือน้ำบ่เตี่ย
อืมลงลำไส้แล้ว โอ้ โอ้ยเลียบเลียบลิ้นไปน้ำแน่ โอ้
โอ้ยจะบ้าตาย
เป็นแต่สร้างตัว
โอ้ยจะบ้า
เรื่องเทียฝนตกฝนหยังจังซี่ บ้านเฮานี่ก็เป็นสิลงไห้ลงหน้า
ข้างหลังใส่วะน่ะ หน้าใส่วะน่ะ
เนาะพี่น้องลงไห้ลงหน้ากบเขียดกะหลายเด้
อ้าว นี่ไงไอ้พอเกี่ยวเลยเนี่ย
กบเขียดกะหลาย
นี่น้องที่อยู่บ้านที่กินด้วยกัน
เขียดกบนี่มันจะห้องเวลามันถือฝน ตกมามันก็จะออกมามันจะห้อง เอฟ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 
ขอบคุณครับ
กบเผาหันกบนุ่มมันก็ห้องเวก เวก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 
ถ้าฝน
เขียดนี่
ถ้าฝนจะตกไฟลองผมไม่สนใจหรอก
ก็เขียดกันเป็นตาสั่งคือกันเด้
ฝนตกไฟลองผมไม่สน
บาดนี่คนจะไปไต่กบไต่เขียดน้ำส่วนไว้ตัวนามันก็ไปถือ
ถ้าสมมติ
หาไต่กบไต่เขียดเนาะพื้นบ้านอุ้ยแนวอยากเนาะกินอีสานนี่อุ้ย
สมมติ คนจะร้องผมก็ไม่สนใจหรอก
เยอะแยะ
ว่าว่าว่า
เมื่อกบ
ฝนเดือนหก
มันห้องเวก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 แล้ว
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ฝนตกฝนตกฝนตกผมมันร้องอยู่แล้ว
เขียด กับกบมันกับหาตามอยู่ทุ่งให้ทุ่งหน้าน้ำ
ก็ สับอ่านสบายใจนะครับเดี๋ยวสบายไม่ต้องสนใจหรอก
คันเทหนักเทหน้ามันก็บอกกันว่า คันมึงไปพ่อคนเด้อ
ถ้าเรามีประกาศว่า ไปบ่ไปเด้
อันเขียดเอ้ยกบว่า
ให้เราคนบอก คู่ต่อสู้เด้
มึงต้องรักษาตัวดีๆคนนี่มันเป็นตาสั่งเด้อพวกมนุษย์นี่มึงต้องห้องดีๆเด้อ
คุณจะร้องเพลงกบ
ห้อง
มันจะเป็นห้องขึ้นหกบินขึ้นหก
จังไหนล่ะกบ
กบผ่านฟ้าไป
มึงก็ ห้องว่าแอบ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 มันถือโคมไฟมันเนี่ยมันมันต้องแอบอืมอืม
แบบร้อง
อันนี้บอกงูความมาดิ
บอกบูกบบอกเขียดให้มึงแอบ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 เด้อเนาะนี่ละเขียดมันก็ย่านตายคือกันได้ยังมัน
ใครอยู่ว่า ใครอยู่ว่าลานลำลา
แอบแอบแอบ
เออแอบแอบแอบอืม บาดนี่บอกบอกเขียดดิมึงจะบอกตะกูไรกบเอ้ย ก็บอกมึงนี่มันยัง เขียด บอกกบว่า กูก็ กบก็ได้ว่าเออเลยฟังเขียด ลบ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  เวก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 ลบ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  มันกาบ่เห็นคนเลยบ่ได้กินมันเพราะว่ามันหลบเด้ เขียดมันก็แอบล่ะทั้งข้างแอบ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  กบ เขียด แล้วจะหน้ากบ
โอ้แม่นผมประมาณนี่แหละ
อันกบนี่ กับเจตนาเนี่ยมันก็ถามกันอยู่เด้อมันเป็นภาษาราชของสัตว์
พี่พี่บ้าง
สัตว์นี่มันจะบอกกันว่าเจตนาเอ้ย
อันไม่ทั้งเงินนะบ่เจ้
เออ สาหน่วยนี่มึงจะโดดลงเป็นเด็ดขาดเด้อแต่สาหน่วยใหญ่ๆนี่ว่าท่านกบบอกเจตนา
ยังไง
ว้ายเจตนาว่าไอ้มาแม่นดอกกบอืม
รู้ไปไม่รู้ ตัวกูดิ
อืมมึงมาตัวกูตี เจตนาบ่เสียมันก็โดดลงไป จากสาแม่ใหญ่มีเออดังแปะโลดมันก็ห้องกันได้ไหมเน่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  เจตนาหัว
เนี่ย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 
เน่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 
สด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 ไปได้ดี
เออ
สดไปได้ดี
แมนเว้ย
ว่าสดไปได้ดี
บาด เจตนา